ณสันจั่วเนี่ยมันจะไม่ได้พอดีนะครับ ตรงนี้เราต้องใช้ครอบข้างอันสั้นๆเนี่ยหนึ่งอันเพื่อที่จะตัดเข้าไปครอบด้านบนนะครับ วิธีการตัดนะครับ ผมก็จะแบ่งครึ่งตัวครอบข้างอันนี้เลยนะครับ พอแบ่งครึ่งมาแล้วนะครับ เราก็จะลากเส้นข้ามไปตรงปีกด้านหลังนะแล้วขีดเส้นไว้ ส่วนตรงนี้เนี่ยเราจะขีดเส้นที่องศาเท่ากับแนวหลังคาทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อย่างผมเนี่ยก็อยู่ที่ สิบแปด องศา จากนั้นก็ลากเส้นต่อลงมานะครับ ทั้งสองเส้นแบบนี้ เส้นที่เราขีดทั้งหมดนะครับจะเป็นจุดที่เราจะตัดนะครับ โดยการใช้กรรไกรตัดสังกะสีนะครับ ไล่ตัดออกไปเลย นี่ครับ ตรงเนี้ยส่วนเนี้ยก็คือไล่ตัดออกทั้งหมดนะครับ ตามเส้นที่เราได้ขีดไว้ทั้งด้านนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่เป็นปีกด้านนี้เนี่ยเราก็ตัดขึ้นไปด้วย พอเราตัดได้แบบนี้เราจะสามารถพับตัวครอบข้างออกมาได้องศาเท่ากับตัวสันจั่วเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเอาไปครอบบริเวณสันจั่วเนี่ยได้แบบพอดีเลย แล้วก็รูปทรงหรือว่าองศาเนี่ยมันจะเท่ากับของหลังคาเลยนะครับ ทั้งสองฝั่ง จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการเคาะ